อ้าวครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung นะก็กลับมาต่อกับ God of War รู้หลายคนรอคอยแต่เอานะครับก็อย่างที่บอกคือมันบางทีมันก็ต้องเล่นหลายๆเกมบางทีเกมจะจบแล้วก็รีบเล่นให้จบอะไรเงี้ย ประตูเปิด โอ้โห วัดใจ โอ้โหกระโดดวัดใจโอ้โห โอ้โหวัดใจ วัดใจไม่มีพลาดไม่มีพลาดครับเป็นไงครับ มือสั่นเลยเนี่ย เอา โอเคนะตอนนี้ก็ เปิดไม่ได้นะฮะต้องใช้อุปกรณ์ช่วย แต่ตอนนี้เราเดินหาของกันดีกว่า <laughs> หาอบมาหาอบต้องการอบมาช่วงนี้ คือมันก็ใกล้จบนะผมรู้สึกว่าตัวนี้มันก็ใกล้จบแล้วนะท่านผู้ชมก็คงอาจจะเดี๋ยวสักหน่อยคงจะเป็นช่วงพิเศษช่วง God of War จนจบแล้วมั้งผมว่าเดี๋ยวคงไม่แน่นะฮะก็รอชมกันได้นะฮะแม่ พี่เคโตเราจะจบแล้วเสร็จแล้วใครที่ชมจนจบก็เดี๋ยวรอดูกับ กดอะไรวะ กด <laughs> ไม่ได้เล่นนานแม่งลืมปุ่มกดหมดละ ก็คือว่าเดี๋ยวพอผมจบภาคนี้นะรอดูในเพจผมได้นะเพจ ShopperKung TVplay นะฮะก็เดี๋ยวจะมีการโหวตนะฮะว่าต้องการให้เล่นภาคไหนก่อนระหว่าง God of War ภาค 2 หรือ God of War Chains of Olympus นะฮะก็โอ้โห ก็เดี๋ยวค่อยพูดถึงตอนนั้นแล้วกันนะฮะก็ รอชมรอโหวตกันได้ ผมอยากคือผมอะเล่นตามใจท่านผู้ชมไงเพราะผมชอบเพราะว่าถ้าแต่ว่าคือเราจะเล่นตามใจตัวเองมันก็ไม่สนุกอะ ต้องเล่นตามใจท่านผู้ชมอะไรเงี้ย จริงๆผมก็ตามใจตัวเองมาบ่อยเหมือนกันเล่นไปเมื่อกี้ก็เล่นไปอันไบโอ4จบแล้ว เอานะก็ บางทีคนเรามันก็อยากเล่นเกมมันบ้าง เต็มอ้าวสวัสดีเพื่อน อิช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 บล็อกอิช อิชอิชอิชอีอุ้ย เสย ไม่ทันเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยอย่าเก่งนักสิกูกันไม่ทัน เอา ตันละมานี่ เอาบล็อกเคาน์เตอร์นี่ เอาสิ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 มานี่จับเสียบตูด เรียบร้อย ไปต่อครับสวัสดี บล็อกไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันตีดูเดี๋ยวมัน combo โอ้ยดูมัน combo บล็อกหลบ ถ้าตัวเสียตัวเลยเสียตัวน้องเสียตัวพี่ตีไม่ทันน้องเข้าใจไหม เสยเซต ปั่นปั่นปั่น มานี่จับเวียง ไกลตายตัวใกล้ตายแล้วไกลเอ้ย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 เคาน์เตอร์3ทีโหสุดยอด Epic Fight มานี่จับเวียง Epic Fight เสย ปั่น มานี่จับเสียบตูด ฉันรู้ว่าตูดนายอยู่ที่หลังไม่ต้องมาทำไก่ เอ้ยไหลกระแทก ไม่ตั้งใจเมื่อกี้ <laughs> แค่จะเพิ่มความเร็วเฉยๆไม่ตั้งใจโทษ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 ฟันเข้าไปเอ้ยเวียง เสยอ่ะโอ้แม่งตายเร็วเหลือเกินมานี่จับเสียบตูด ตายอ่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้บิดฟ้าขวดเดี๋ยวท่านผู้ชมรอกันได้ไม่ต้องห่วงบิดได้บิดแน่นอน โอ้โห หลบลีหลบลี ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลสิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 แจกช่วยกันหน่อยเออช่วยหน่อย เรียบร้อยตายด้วยโอ้โหโคตรแรงอ่ะโอ้โหดูดิ อย่างแรงอ่ะอย่างแรง มานี่ ทุ่ม ดึงจับดันทุ่มทุ่มดึงไม่ทัน ทุ่ม มานี่กระทืบ โหแบะ เยอะเหลือเกินพวกหมาน้อยพวกนี้มานี่ ดึงลงมาอีกตัวมึงจะเอาเดินเนี่ยเดินอยู่นั่นแหละงงนะเนี่ย ปั่นสปินอลูนี่เวียง เยอะเหลือเกินนะเนี่ยดึงเอาอีกตัวไหมเวียง ดูมวยปั้มบ่อย มาเสยเอาโหตายแล้วเร็วจัง ไม่หมดอีกเหรอ พอแล้วมั้งทุ่ม มานี่ ทุ่ม ปั่นเข้าไป มานี่ ไม่โดนเว้ย ยึดพุ่งมาตั้งไกลไม่โดน หมดยัง เหนื่อยเนี่ย <laughs> ศัตรูมันเยอะ คือมันเยอะไม่เท่าไหร่คือมันมาเรื่อยๆมันมาแล้วมันทีละตัวสองตัวมันสู้ลำบาก เรียบร้อยดีมากเปิด เอาเลยเอาเวทเลยครับไม่ค่อยได้ขึ้นตรงนี้หรอกบอกไปก่อนเราเรียกเก็บไปเลยดีกว่า เฮ้อ แล้วบันไดเนี่ยเขาจะ ต้องการพลังต้องการอบ มีน้องๆบอกให้ผม ขึ้นไม่ได้มีน้องๆบอกให้ผมอะไรนะอัพเป็น skill ดาบใช่ไหม ก็โอเคผมจะอัพดาบแล้วกันนะฮะโอเค ตามท่านผู้ชมขอมานะฮะถ้าใช้อัพดาบก็อัพดาบฮะ คือจริงส่วนตัวผมรู้สึกว่าดาบมันก็ดีครับมันใช้ค่าสู้ได้ดีแต่ว่ามันใช้หลบไม่ดีไงฮะมันหลบไม่ได้คือสู้มันต้องสู้จริงๆอ่ะ ผมเลยเล่นลำบากในการต่อสู้อะไรเงี้ยผมเลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันเน่ <laughs> รู้เลยอ่ะ นั่นรู้เลยงี้รู้เลย เปิดโอ้โหโอเพียบ โอเพียบ อย่างเยอะ ได้ยังครับ <coughs> ขออภัย เดี๋ยวเสียงไม่หล่อ โอเคนะอัพเลยนะฮะ จัดไปฮะ ก็ไม่มีอะไรจะอัพแล้วก็อัพเต็มหมดแล้วอะที่ต้องใช้อะจริงๆอะผมใช้แค่ 3-4 ท่านั่นแหละไม่ได้ใช้ท่าอื่นเลยจริง3ท่านั่นน่ะอัพแค่นั้นแหละที่เหลือไม่ได้ใช้ไง แต่จับอันนี้แล้วกัน more in base increase damage เฮ้ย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  คือถ้าดาบนี้มันใช้ฆ่าพวกยักษ์อะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ค่อยฆ่าผมฆ่าผมก็ปล่อย skill ตลอดอยู่แล้วผมไม่ค่อยได้มาซีเรียสเรื่องการปล่อยพลังอะไรเงี้ยได้ใช้ดาบเล่มนี้สู้อะไรเงี้ยท่านผู้ชมเข้าใจไหม ก็จะกดผิดปุ่มอีกแล้ว ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้มันทำลายเนี่ย เละ เอาขึ้นด้วยเอาขึ้นด้วยเอาขึ้นก่อนเอาขึ้น เรียบร้อย อ๋อผมนึกออกตรงนี้เดี๋ยวนะผมว่าผมทำผิดวิธีคือต้องเอาเนี้ยมากดตรงนี้นะฮะขออภัยไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวค่อยไปขยับใหม่ก็ได้ ยากอะไร เอาจะ นิดนึงนิดนึงนิดนิดนิดแค่ต้องนั่นแหละโอเค เราจะลงไปข้างล่างกันฮึบ เจ็บเอว เดี๋ยวต้องดันอันนี้นะลงไปช่องข้างล่าง แทนนะฮะ รู้แล้วว่าปิดไม่ต้องทำก็ได้คือมันมีประตูอยู่3ประตูอ่ะโอ้โหมาตัวเบลเริ่มจัดให้มา ยิงหลบอู้ อู้ ฮาเดสฮาเดสเลยฮาเดสฮาเดสโอ้เซฟเจอฮาเดสเจอ ไม่ทันไม่ทันฮาเดสเก่งทหารฮาเดสโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูสู้บ้าง เก่งเหลือเกินทหารฮาเดสเนี่ย หลบ หลบ ไม่โดนครับ หลบ ไม่โดนครับ หลบหลบหลบ ไม่โดน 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 ไม่โดนสับขา ไม่โดนอุ้ยโดน <laughs> เฮ้ยจะเกือบไม่โอ้จะโอ้โหล่วง เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่จบ ต้องมาเจอกันตัวตัว มา ไม่โดน ไม่โดน อุ้ย ยังจะโดนอีกเนาะ มันก็ฟันกว้างซะเหลือเกิน หลบหลบโอ้ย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  มึงหลายทีเนี่ยมึงหลายครั้งเขาด้วยกันนะเนี่ย อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับคือเนี่ยจริงๆนี่ที่ผมไม่ชอบใช้ดาบเล่มนี้เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นปุ่ม O ให้กดแต่ผมกดไปเพราะผมใช้เพราะว่าการใช้ดาบเล่มนี้มันจะเป็นท่าฟันไง แล้วมันจะไม่จับไงผมเลยไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรฮะผมก็อัพไปงั้นแหละ แต่ที่บอกคือมันเต็มแล้วท่ามันเต็มหมดแล้วตอนนี้ท่าผมมันใช้ได้หมดแล้ว เนี่ยไอ้ปุ่มจะอยู่นี้เนี่ยฮะ ก็คือประตูมี3ปุ่มมันมี3ล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้เนี่ย ประตูมี3ล็อกเราต้องกด3ที่ซึ่งที่เนี่ยเราใช้ไอ้ตัวข้างบนกดไม่ได้เราใช้รูปปั้นกดนะแล้วก็ไปดันรูปปั้นมา เสียเวลากูอีกใช้เวลาเหลือเกิน นี่กูบ่นอะไรวะเนี่ย โอเคกิ้ง กดผิดปุ่มอีกแล้วเป็นอะไรคือพอดีผมไปเล่น God of War ภาคไอ้นั่นมานะภาค PSP มาแล้วมันเปลี่ยนปุ่มกดใหม่นะเพราะว่า PSP ปุ่มมันน้อย อะไรเงี้ย คือไม่ใช่อะไรไปลองเล่นว่าเล่นได้นะอะไรเงี้ยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเล่นอะไรทั้งหนาหรอกโธ่เดี๋ยวแค่ทีนึงก็ได้อีกทีไม่ต้องห่วงอ่ะเปิดละดีมาก อ่ะกดไปเงี้ย เดี๋ยวมันจะมีช่วงวัดใจกันนี่ท่านผู้ชมไหม โอ้ยจะเลอขออภัย เพิ่งกินชาเขียวมา เพิ่งกินข้าวมาตอนนี้ผมแคสประมาณตอนเที่ยงๆนะฮะเปิดเลย แล้วมันตอนไม่เที่ยงดิบ่ายสองแล้วผมเพิ่งกินข้าวบ่ายสองอ่ะ <laughs> ผมก็เลยเพิ่งตื่น เพลงขึ้นทำไมเนี่ยเฮ้ยเพลงขึ้นกูตกใจเลย คือใครที่รู้นิสัยผมก็คงจะรู้นะว่าผมเป็นคนตื่นสายถ้าเกิดไม่มีอะไรทำผมตื่นสายมาก ก็ทำไมก็ไม่มีอะไรทำจะตื่นเช้าทำไมนะเนาะ อ่ะอันนี้ก็กดไปนะอ่ะ เรียบร้อย โอเค โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรให้เก็บตรงนี้ไหมวะ ไม่มีมั้ง คือถ้าจำผิดก็ช่างมันนะเพราะว่าอย่างที่ว่าคือพวกเอาเลือดอะไรมันเต็มหมดแล้วผมว่า โอเคตอนนี้ประตู2บานก็จะเปิดนะทีนี้จะเหลือบานวัดบานที่วัดใจจริงนะก็คือบานไอ้ตรงนี้แหละเราต้องโดดกลับไปอะวัดใจมากอะ <laughs> วัดใจอะมากอะผมเกลียดตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวรอใบมีดเลยใบมีดมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ใบมีด อันเบลเลอร์เลย วัดใจเว้ย นี่นะวัดใจนะก็คือเราต้องกดสวิตช์ตรงนี้นะฮะแล้วก็โดดข้ามเงียบไปจนถึงตรงนู้นแล้วรีบเข้าประตูให้ทันอ่ะ สุดยอดวัดใจมากอ่ะโอเคไป ไม่เดี๋ยวรีบไป โอ้ยอุตส่าห์รีบกระโดด เนี่ยก็ ในเมื่อศัตรูฆ่าเราไม่ได้ก็ใช้พวกนี้ฆ่าโอ้โหโดดใหม่เลย โดดกลับใหม่ด้วยเฮ้ยเฉียดเกือบวิดดับแล้วกู วิดดับ ฮึบฮึบโอ้โหเฉียดดับ โอเค ถ้ามันไม่ได้ไงผมจะตัดช่วงนี้ไปนะ ตัดช่วงว่าโดดเสร็จแล้วอ่ะว่าโดดได้นะฮะโอเค โอเคเดี๋ยวทำสมาธิก่อนให้ไอ้ตัวซ้ายที่มาก่อนมาตรงกลางโอเคไป เฮ้ยเร็วๆสิ แม่งไม่ทันโอ๊ยขอบคุณมากกลับที่เดิมเลยทีเดียว เลือดหยด เป็นโลหิตเลยทีเดียว ไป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  ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน โอเคไม่แน่เดี๋ยวตัดคลิปก็ได้ช่างมันเถอะ คือมันยากเหมือนกันนะตรงนี้คือมันต้องใช้อุ้ยเห็นไหม แล้วกูรู้ได้ไงวะเนี่ย แล้วกูรู้ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหงงมากเลยเนี่ย แล้ววะ อ่ะ โอ้โหต้องโดดมาอีกอีเพลงนี้ก็คือดังซะเหลือเกิน เพลงจะมันไปไหนเนี่ยกูแค่โดดตรงนี้มึงจะมันไปไหน ปึ๊บ กงจักรเหลือเกินกงจักรเห็นกงจักรเป็นดอกบัว โอเคงั้นเดี๋ยวผมว่าผม save ก่อนดีกว่า <laughs> นอนแล้วผม save ก่อน สักครู่นะครับท่านผู้ชมสักครู่สักครู่สักครู่โยโย่ <laughs> กูรวมมียบเอามา โอเคเหยียบเปิด ดีมาก เอานะฮะว่าจะไปได้ไหม <laughs> ลุ้นนะลุ้น โอเคเราจะรอจังหวะ วันนี้แหละ ไป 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 เร็ว ไป ไปกิ้งหมุนกิ้งหมุนกิ้งเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วเฮ้ <laughs> ผ่านแล้ว <laughs> ตายไป3ทีอ่ะโอ้โห เอามาเจอเนี่ยตายแล้ว นะฮะ เราเดินฟันของเล่นมา โน้ตเขาก็คือคนที่สร้างนี่นะคือคนที่สร้างที่ถูกเทพเจ้าหลอกฉันเป็นคนโง่ที่ถูกพระเจ้าหลอกอะไรเงี้ยเธอพูดถูก พวกเขามาหาฉันทำให้ฉันเชื่ออะไรเงี้ยแต่เธอพยายามหยุดฉันอะไรเงี้ยแต่ฉันทำไม่ได้อะไรเงี้ยเธอเลยตายอะไรเงี้ย ก็คือคนนี้นะคือคนที่ถูกที่สร้างที่นี่ขึ้นนะไอ้ศพคนเนี้ยศพคนเนี้ยไอ้เนี่ยเหยียบเนี่ยเหยียบอยู่เนี่ย ศพไอ้เนี่ย เป็นคนสร้างนะซึ่งถูกเทพเจ้าก็คือสามองค์อะซุสโพไซดอนกับฮาเดสหลอกให้สร้างที่นี่ ซึ่งคนนี้คือเมียเขา ก็คือเหมือนกับว่าเข้าใจไหมก็คือเหมือนกับเป็นการเขาถูกหลอกให้ต้องเสียสละ บูชายันลูกตัวเองอ่ะครอบครัวตัวเองอ่ะก็คืออย่างที่เห็นคือมีลูก2คนก็ไปอยู่ในโลงศพใช่ไหมนั่นแหละครับก็คือการว่าถูกเทพเจ้าหลอกให้เอาลูกไปบูชายันอะไรเงี้ย ทีเนี้ยคุณเมียคนเนี้ยก็พยายามหลอกเขาก็ไม่พยายามหลอกก็พยายามบอกให้เขาว่าหยุดได้แล้วเดี๋ยวลูกตายหมดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมเชื่อจนสุดท้ายก็เมียก็เลยฆ่าตัวตายเนี่ยก็เลยตายแล้วก็ ไม่สน <laughs> หลอนแล้วกัน <laughs> ดึงหัวเมีย เทียบเราบอกฟินเหลือเกินขอบคุณมาก ก็น่าสงสารนะคือบางทีสมัยนั้นเทพเจ้าก็น่าก็โหดเนาะจะหลอกคนก็หลอกเฉยๆเลยอ่ะ เสียบเข้าไปหายไปไหนล่ะ เทพเจ้าก็บทจะหลอกคนก็หลอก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 ให้งงไปงั้นแหละอะไรเงี้ยเนาะน่าสงสารเหมือนกันเนาะสมัยนั้น เทพเจ้าสมัยนั้นเขาแย่อย่างนี้แหละสู้เทพเจ้าเราไม่ได้เลย ไม่พูดถึงแล้วกันจบจบจบ เดี๋ยวมีเรื่อง พอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเคร่งเรื่องศาสนา ไม่ใช่ ตอนนี้กินไป16นาที17นาทีนะโอเคเจอจุด save แล้วดีมาก อย่าเพิ่งเก็บครับ save ก่อน คือผ่านมาแล้วไงจะได้ไม่ต้องไปเจออะไรอีกอะไรเงี้ยอุตส่าห์ผ่านอะไรเงี้ย อ่าฮะ คือไอเราก็แหม มันโดดยากนะมันโดดยากจริงคนที่เล่นรอบแรกอะต้องมีตกตายบ้างแหละขนาดเล่นมา10รอบก็ตกตายอะผมเนี่ยเล่นมา10รอบก็ตกตายอะ เป็นที่สุดแล้วอะ จริงๆผมไปอ่านคอมเมนต์ของน้องบางคนมานะขอไปที่จำชื่อไม่ได้จริงๆก็เขาถามว่าอัปเกรดอาวุธยังไงก็ยังไงก็มันก็สอนอยู่เนี่ยว่ากด start เข้ามาปุ๊บมันจะมี item ให้เราเก็บแล้วกด X power up อะ แค่นี้เองครับท่านผู้ชม คือผมก็ไม่รู้นะว่าน้องเห็นน้องเขาบอกว่าเล่นบน P เป็นไอโปรแกรมเล่นบน PC ซึ่งผมก็ไม่รู้ปุ่มอะไรอะเพราะว่ามันต้องปรับตัวเองอะนะ ก็ช่วยไม่ได้จริงผมเล่นบน PS3 นะครับขออภัย ก็บอกได้ทีนี้ก็กด power up กด X power up อะแค่นั้นแหละสำหรับผมอะ เล่นด้วยตัวของแท้มันดีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปโหลดของก๊อปมาเล่น <laughs> คือก็ผมไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนของก๊อปนะก็คือก็ไม่ได้สนับสนุน <laughs> งงกับตัวเองแล้วเกินก็คือว่าผมไม่ได้ห้ามนะฮะว่าไม่ให้เล่นของไม่ว่าห้ามเล่นของก๊อปผมไม่ได้ห้ามนะคือจะเล่นก็เล่นแต่ครับผมไม่ว่าหรอกครับผมเข้าใจว่าน้องบางคนก็ไม่มีเงินอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็เล่นไปเถอะ ถ้าเกิดว่าหาเล่นไม่ได้ก็ดูผมอย่าง God of War เนี่ยถ้าเกิดหาเล่นไม่ได้ก็ดูผมเล่นไม่ต้องห่วง เปลี่ยน skill ไว้รอโอ๊ยโหลดเลย <laughs> โหลดเลยทีเดียวตกใจหมดกำลังจะเปลี่ยน skill ตรงนี้ยากมาก ยากสุดๆเลย และนี่กล่องแพนโดล่านี่สาวเทพเจ้าอยู่นี่แล้ว ท่านผู้ชมครับใกล้สู่จุดจบแล้วนะผมอาจจะเอาที่เดียวจบก็ได้นะเดี๋ยวเอาจะให้จบทีเดียวเลยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะ ปิด มา มีเรื่องตึงมีเรื่องแล้วเปลี่ยน skill นี้ไว้ก่อนเลย ตรงนี้ยากนะระวังซ้ายขวาให้ดีศัตรูมันเยอะ ปล่อยเทพปล่อยอันนี้ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือเราขึ้นไปยืนตรงนี้ไหมเพราะว่าขึ้นไปยืนแล้วมันจะมีไฟพ่นใส่นะเราต้องห้ามขึ้นไปนะเราต้องระวัง ต้องสู้ศัตรูไปด้วยอ่ะ โอ้ย จะยืนตรงนี้นะเดี๋ยวโดนไฟเผาโอ้ยโดน เอาไป นี่เรามีฮาเดสเนี่ยครับฮาเดสมีข้อดีตรงนี้ฮะจัดการได้ทุกอย่างเคลียร์ แน่นอนฮะ เคลียร์ฮาปี้ให้หน่อย คือทำไมผมไม่อยากเดินคือเดี๋ยวโดนไอ้พี่มันทับแล้วมันสู้ยากนะมันเสียเลือดมันไม่เอา ยืนตรงกลางๆนี่ไว้ดีกว่าจะได้สไลด์ไปสไลด์มา <laughs> เฮ้ยลบ เฮ้ย โอ้ หมดยัง หมดแล้วมั้ง หมดดิ เหลืออีกเหรอ ยังโอ้เหลือมันก็จะเหลือทำไมเนี่ยเฮ้ยตายสักทีดิ หมดแล้วมั้ง ไม่หมดอีก หมดสักทีจีเฮ้ยขี้เกียจสู้ ตรงนี้ยิ่ง <laughs> คือการยืนตรงนี้มันยืนลำบากอ่ะ <laughs> เห็นไหมมันไหลไปเรื่อยอ่ะมันไหลแล้วก็โดนมันไปเรื่อยอ่ะเอ้ยผ่านแล้วเรียบร้อยดีมาก ดึงดึงดึงไปฮะดึงดึงดึง R2 เนี่ยอันนี้คือเป็นรูปภาพของชายผู้ต่อสู้กับซุดนะฮะด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเป็นภาพของอนาคตก็น่าจะเป็นเราแหละหมายถึงเราละมั้ง ผมก็รู้ความหมายน่าจะหมายถึงเราแหละชายผู้สู้กับซุดอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะตำนานกรีกเขาอาจจะมีคนอื่นก็ได้อาจจะมีคนอื่นก็ได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะพอดีว่าไม่ชินตำนานกรีกเท่าไหร่อย่างที่บอก คือรู้แหละว่ามันมีอะไรบ้างแต่ไม่ได้จำมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เจอแล้ว เจอแล้วดึงออกมา กล่องเพนโดล่า หากคุณโทรสั่งซื้อในวันนี้คุณจะรับไปเลยกับดาบ Blade of Chaos 1เล่มอะไรเงี้ย เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวแล้วกูก็ได้มา อ๋อขอจับหน่อยอู้ยโดนดูดตกใจ
Kratos,
เครโตส
your quest is at an end.
ภารกิจของเจ้าสำเร็จแล้ว
You are the first mortal to ever reach Pandora's box.
เจ้าสามารถเป็น
There is still time to save Athens.
นักรบที่ เก่งที่สุดที่มาถึงที่นี่ ในเวลาที่จะช่วย
You must bring the box back to my city and use it to kill Ares.
เอเธน แล้ว ใช้มันเพื่อฆ่าเอเลียสซะเพื่อช่วยเมืองของฉัน
Return to Athens, Kratos.
กลับไปเอเธนเคโต ส
Return and save my city.
กลับไปช่วยเมืองของฉัน ไม่ขอบคุณกูเหลือบอกเมืองตัวเองตลอดเลยไม่คิดถึงกูบ้างเลยอ่ะเดี๋ยว ซ้ายขวาไม่มีโอเค คือผมก็สงสัยในตัวอาเทนาคืออาเทนาก็รู้สึกว่าจะเกรียนๆนะผมว่าคือให้กูมาทำ quest กูเสี่ยงตายแทบ100 108,900สุดท้ายแม่งบอกช่วยเมืองกูหน่อย มึงไม่มาเองแหละอีดอกทองอะไรเงี้ย โอเคลงนะลง แต่ภาพเหมือนขึ้นเพราะว่ามันเป็นกระจกอะไรเงี้ย นะ กลับมาจุดเริ่มต้นเลยเป็นไง ทุกอย่างมันกลับมาจุดเริ่มต้นสุดยอดอ่ะ ใครคิด map แบบผมชอบมากเลยอ่ะคือแบบมันใช้ทุกจุดทุกส่วนจริงอ่ะเจ๋งมาก เรียบร้อยเอา เหนื่อยกูเหลือเกินกล่องอันเบลเลอร์ทำเป็นกระเป๋าไม่ได้เหรอวะแค่กล่องเพนโดล่าเนี่ยกระเป๋าก็ไม่ได้ โอ้ยหนักเหลือเกินอ่ะ
You must bring Pandora's box back to Athens, Kratos.
เจ้าต้อง เอากล่องเพนโด ล่า box กลับไปเค
You cannot defeat Ares without it.
โตส เจ้าจัดการเอเดียนไม่ได้หรอกถ้าไม่มีมันอะไรเงี้ยอ่ะก็กูทุกทีอะอะไรๆก็กูอะดันไป เห็นแต่กล่องตอนนี้เป็นเมทัลเกียร์ละ <laughs> โอ้ยหนักเหลือเกินใหญ่เหลือเกินเนี่ย ยังไม่จบนะขออภัย อีกยาวไกลไม่ต้องห่วง อาจจะหลาย part แต่ก็สนุกดีอะผมก็ชอบนะ โอ้ยเร็วๆสิ
After 1,000 years, Pandora's box was at last freed of its confines.
กว่าพันปี แพนโดล่าบ็อก ที่ ถูกปิดไว้อะไรเงี้ย
Kratos had found the means to destroy
เคโตสได้หามันเจอเพื่อหา วิธีทำลายเจ้าแห่งสงครามได้อะไรเงี้ย
the god of war.
Far away in Athens,
ในที่
Ares knew Kratos had succeeded in his quest.
เอเธนเอเลียสกำลัง ทำลายอยู่ ตีนเสียงหมูสับ
So, little Spartan,
โอ้เจ้าสปาร์ตันนั่น
you've recovered Zeus's precious box,
ได้ของจากซุสมาแล้วงั้นเลย
but you will not live long enough to see it opened.
แต่แกมีชีวิตอยู่นานไม่พอจะได้มันหรอก ดูไว้ซะ
I will see to that.
ข้าจะเอามาเองพุงแหลมพุงแหลม
Goodbye, Spartan.
ลาก่อนเจ้าสปาร์ตันโก งอ่ะกูหาตั้ง
You will rot in the depths of Hades for all eternity.
นานมันปามาแค่เนี้ย กูลา
As the life began to leave Kratos, his thoughts returned to that fateful night.
ตั้งนานโอ้ โอ้ เหนื่อย เลยกู โอ้ เฮ้ยความทรงจำมันกลับมา
Even in death,
ที่ในความตายนั้นความทรงจำเขากลับ
the memories, the visions would not fade.
มาเนี่ย ภาพทุกอย่างมันย้อนมาฮะที่ทำความผิดไว้
For how could he forget spilling the blood of his own family?
ทำให้เลือดของแฟนครอบครัวของเขาเสียอะไรเงี้ ย
A cruel trick orchestrated by the god of war.
ผู้ถูกหลอกโดยเทพเจ้าแห่งสงครามอะไรเงี้ย
My wife, my child,
เมียข้าลูกข้า
how? They were left in Sparta.
ทำไมเจ้ามาอยู่สปาร์ตัน
You are becoming all I'd hoped you'd be, Kratos.
เจ้า จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเคโตส
Now, with your wife and child dead,
เมื่อลูกเมียเจ้าตาย
nothing will hold you back.
ไม่มีสิ่งใด รั้งเจ้าไว้อีกแล้ว
You'll become even stronger.
เจ้าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่านั้น
You will become
แกจะกลายเป็น
death itself.
เจ้าจะกลายเป็นความตายด้วยตัวเองอะไร
But as the flames consumed the temple,
เงี้ยกลายเป็นผู้นักเป็นคนเก่งที่สุดอะไรเขาไม่มีอะไรมารั้งไงฮะท่านผู้
Kratos realized his true enemy was the god who once saved his life.
ชม
The same god who had now taken everything from him.
ทุกอย่างเสียไป เอลิสข้าวมันไก่ที่กินไปวันนั้นน่ะกูเลี้ยงมึงนะเว้ยอะไรเงี้ยไม่ใช่
From this night forward, the mark of your terrible deed will be visible to all.
ยังไม่จบข้าวมันไก่อีกเนาะพอแล้ว พอละ
The ashes of your wife and child will remain fastened to your skin,
เจ้าจะรู้จัก ทุก คน ผง กระดูก เท่า ฐานของเมียเจ้าจะติดเข้าไปในหนัง ผิวหนังของเจ้าอะไรเงี้ย
never to be removed. And with that curse,
และคำสาปนั่นก็ ทำให้ผิวเคโตสกลายเป็นสี
all would know him for the beast he had become.
ขาวนะเนี่ย
His skin white with the ash of his dead family. The ghost of Sparta had been born.
นั่นแหละ กลายเป็น Ghost of Spartan นะฮะ
In the end, in death, he had failed.
เรียบร้อยเสร็จช่วงนี้กู
As the minions of Ares claimed Pandora's box,
โดไปแล้ว กู เข้าไปเอาตั้งนานมึงมาโดไปแค่
Kratos' life faded,
เนี้ยโอ้โห
and his cursed soul was cast into the fires of Hades.
ไม่เอาของ กู เย่ เคโตตายอนาถมาก ก็เนี้ยก็คือเหตุผลที่ทำไมเคโตถึงผิ
And Kratos fell into the underworld,
วสีขาวนะเพราะว่า จริงๆเคโตเป็นคนผิวปกติแหละแต่ทีนี้พอไปฆ่าลูกเมียก็โดนคำสาปจากออรา
the river Styx beckoning below, the currents strong enough to carry even the strongest mortal
เคิลนะฮะว่า ให้ผงเถ้า ถ่านเถ้า ธุลีของลูก
to his eternal resting place.
เมียเนี่ยมันติดอยู่ในตามตัวของเคโตสให้ทุกคนรู้ว่าเป็นคนฆ่าเมียตัวเองอะไรเงี้
But Kratos had no intention of resting yet.
ย ให้มันแบบมันจะเป็นความทรงที่มันติดฝังลึกเข้าไปใน
He intended to live, to return to Earth and complete his quest.
ตัวเคโตส ล่วงมาแล้วกลับตกนรกเลยทีเดียว
Let
เฮ้ยปล่อยกู
go, fool! You won't drag me down to that cursed river!
แกจะทำให้ฉัน ตกลงไป
There is a task left for me above.
ช่างแม่ง ก็ขึ้นโอ้ย เค็ม
I will see it completed.
ติดนม อย่าพึ่งอ่ะ
You again?
มึงอีกแล้วเหรอ เออกูนี่แหละ จำได้ไหมอีตรง part แรกอ่ะไอที่เจอไฮด้าแดกเข้าไปอ่ะเออนั่นแหละ โอเคนะเคโตก็ตกนรกมาเรียบร้อยนะก็นี่แหละครับคนทำเลวต้องเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมรู้ไว้ซะนะฮะว่าคนทำเลวไม่ต้องตกนรกนี่แหละฮะไม่ต้องไปไม่มีอะไรดีหรอก มาช่วยกันทำดีนะอย่าลืมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าฮะยิงชอบก็กด like subscribe favorite share เดี๋ยวผมเอาเคโตให้จบแน่นอนโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ